ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเย็นวันนี้ วิเคราะห์ก่อนเกมนัดชิง ไทยปะทะเวียดนาม เหงียนมาตามนัด ไทยจะได้แชมป์หรือไม่ โดยงานนี้เรามาวิเคราะห์เกมไทยปะทะกับทางเวียดนามนะฮะในการแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ ยู ยี่สิบสาม ปี รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี นัดชิงชนะเลิศในวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ จะเตะกันเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีห้ามพลาดเด็ดขาดครับ โดยการนี้เรามาดูสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมกันก่อนดีกว่า เริ่มจากทางฝั่งทางทีมชาติไทย อย่างที่ทุกคนทราบกันเลยว่าตั้งแต่รอบรองมาถึงรอบชิงชนะเลิศนั้นมันมีเวลาพักเพียงแค่วันเดียวเท่านั้นแน่นอนว่านักเตะก็ต้องมีอาการล้ากันพอสมควร ทั้งที่ก็ต้องเป็นหน้าที่ของแพทย์ประจำทีม ว่าจะปรับสภาพการฟื้นฟู สภาพนักเตะได้ดีแค่ไหน ส่วนเรื่องของนักเตะตัวหลักที่มีอาการบาดเจ็บก็มีเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นนั่นแหละครับ นั่นก็คือทางด้านในรายของคณะคำยกเท่านั้น และก็มีอาการบาดเจ็บไปก่อนหน้านั้น ทั้งนี้ก็ต้องรอดูกันว่าจะหายทันกลับมาเล่นในเกมนัดชิงชนะเลิศได้หรือไม่ และอัปเดตสถานการณ์เรื่องของไวรัสโควิด สิบเก้า ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับ เพราะยังไม่มีนักเตะไทยคนไหนติดเชื้อในครั้งนี้ ส่วนสภาพความพร้อมทางฝั่งทางเวียดนามนั้น งานนี้ต้องบอกเลยว่าพวกเขาโดนโควิดเล่นงานกันอ่วมเลยทีเดียว ต้องบอกว่าสภาพทีมตอนนี้ค่อนข้างจะแย่โดยทีมของเวียดนามนั้นได้มีการติดเชื้อโควิด สิบเก้า มันทำให้พวกเขาไม่มีนักเตะสลับปรับเปลี่ยนกันเล่นนะครับ และแน่นอนว่ามันจะทำให้นักเตะมีอาการล้าพอสมควร เนื่องจากนัดที่พวกเขาเอาชนะติมอร์ไปได้ แต่กว่าจะชนะไปได้นั้นพวกเขาต้องกัดฟันสู้แบบเหนื่อยหอบกันเลยทีเดียว เพราะเห็นได้อย่างชัดเจนแล้วว่านักเตะของพวกเขามีการล้าอย่างเห็นชัดเจน แต่เวียดนามก็ยื้อมาได้จนถึงในการดวลจุดโทษ และก็เป็นเวียดนามที่สามารถดวลจุดโทษไปได้และยังมีเวลาเหลือเพียงแค่ครึ่งวันเท่านั้น ที่เวียดนามจะได้พักผ่อนและก็ฟื้นฟูร่างกาย ต้องรอดูกันว่าพวกเขาจะฟิตสมบูรณ์แบบทันเวลาในการแข่งขัน นัดชิงชนะเลิศได้หรือไม่ในครั้งนี้ ส่วนคาดการณ์สิบเอ็ดตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในค่ำคืนวันพรุ่งนี้ทางฝั่งทางทีมชาติไทยนั้นก็จะมี ณรงค์ศักดิ์เนืองวงศา ธวัชชัยอินทประโคน ชนภัทรบัวพันธ์ สินธราบุญล่า ธีรศักดิ์เผยพิมาย นิพิษพงษ์วงปัญญา ธนวัฒน์สายเพชร วาริชชูทอง สัตวัฒน์ลีลา เกิกพลอาบรัม และก็อนุศักดิ์ใจเพชร ส่วนทางฝั่งทางเวียดนามนั้นก็จะมี ตังตวนฮุง ตรันกวนติน ฟันตวนไต ดวนอันเวียน เหงียนทานา บูดินไฮ เหงียนตรุงตาน ดินกุยตราน ตรันเบาตวน โบเหงียนฮวง และก็ฮุยเทียนนัด โดยการที่ต้องบอกเลยว่าทีมชาติไทยของเรานั้นได้เปรียบเป็นอย่างมากในเรื่องของการมีนักเตะยังอยู่กันครบทีมและก็ยังไม่มีใครติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า และถ้ามองถึงแผนการเล่นของทีมชาติไทยที่จะใช้นัดชิงชนะเลิศผมว่างานนี้ไทยนั้นไม่ต้องปรับเปลี่ยนอะไรเยอะครับเล่นเหมือนนัดที่เจอกันในรอบแรกเล่นไปตามเกมของเราซึ่งแน่นอนว่าสู้ได้แน่นอนครับพอดูจากรูปเกมนัดแรกที่ไทยพบกับทางเวียดนามไทยเรานั้นทำได้ดีกว่าเวียดนามอย่างเห็นชัดเจนแต่ต้องเน้นเรื่องของการทำประตูในพื้นที่สุดท้ายให้ดีกว่านี้ส่วนในเรื่องของการจ่ายบอลต้องปรับให้มีความแม่นยำมากกว่านี้และให้มีน้ำหนักในการจ่ายบอลให้ดีกว่านี้ถ้าหากทำได้แชมป์ของไทยก็อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมอย่างแน่นอนในครั้งนี้ก็ขอย้ำอีกครั้งนะผมงานนี้ถ่ายทอดสดทางช่อง ทู โฟร์ ยู ช่อง ยี่สิบสี่ เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีห้ามพลาดเด็ดขาดครับไปให้กำลังใจน้องๆเขากันด้วย แล้วมาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เทียบผลงานชัดๆเวทีโลกไทยกับเวียดนามใครเจ๋งกว่ากันโดยในประวัติศาสตร์อาเซียนมีเพียงแค่สองชาติที่สามารถผ่านเข้าไปเล่นในรอบสามคัดบอลโลกเอเชียได้มีเพียงแค่ทีมชาติไทยและก็เวียดนามเท่านั้น โดยการเข้าสู่รอบสามคัดบอลโลกเอเชียในครั้งนี้เป็นครั้งแรกของเวียดนามส่วนทีมชาติไทยเข้าร่วมรอบสามมาแล้วสองครั้งทำเอาถูกเป็นที่พูดถึงกันเป็นอย่างมากมาว่าใครกันแน่ที่ทำผลงานได้ดีกว่าในรอบสามนี้ซึ่งโค้ชปาร์คคังซอกุนซือใหญ่เวียดนามที่นำทีมการแข่งขันในรอบคัดบอลโลกเอเชียรอบสามปาร์คคังซอมักจะมีการเปรียบเทียบกับผลงานของทีมชาติไทยอยู่เสมอในการแข่งขันคัดบอลโลกเอเชียรอบสามโดยทีมชาติเวียดนามลงสนามไปก่อนหน้าเจ็ดนัดแพ้รวดทั้งเจ็ดนัดมีทั้งหมดศูนย์แต้มก่อนที่ทางปาร์คคังซอจะพาทีมคว้าแต้มแรกที่สำเร็จในการพบกับทางทีมชาติจีนที่มีดินสเตเดียมในแมตช์ที่แปดที่ผ่านมา ซึ่งเป็นสามแต้มประวัติศาสตร์นะฮะของวงการฟุตบอลเวียดนามบนเวทีคัดบอลโลกรอบสามเอเชียในครั้งนี้โดยแต้มที่ทำไว้สูงสุดของรอบนี้ก็คือสี่แต้มที่ทีมชาติเวียดนามทำเอาไว้ในปี สองพันสอง ซึ่งสรุปผลงานทีมอาเซียนในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบสาม ณ ปัจจุบันก็จะมีดังต่อไปนี้ ทีมชาติไทยเข้าร่วมการแข่งขันสองครั้งแข่งไปสิบแปดนัดชนะไปศูนย์เสมอไปหกและก็แพ้ไปสิบสองครั้งส่วนผลต่างประตูนั้นได้สิบเอ็ดเสียสามสิบเก้าผลต่างลบยี่สิบแปดมีแต้มทั้งหมดหกแต้มส่วนเวียดนามเข้าร่วมการแข่งขันหนึ่งสมัยแข่งแปดนัดชนะหนึ่งเสมอศูนย์แพ้ไปเจ็ดผลต่างประตูได้เจ็ดเสียสิบเจ็ดผลต่างลบสิบมีทั้งหมดสามแต้ม ส่วนทางฝั่งปีเตอร์วิชนะฮะกุนซือทีมชาติไทยผลงานทีมชาติไทยฟุตบอลโลกปี สองพันสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสิบทีมวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมอิรักชนะไทยไปสี่ต่อศูนย์ หนึ่งกันยายนปี สองพันหนึ่ง ไทยเสมออิรักศูนย์ต่อศูนย์ หกกันยายนปี สองพันหนึ่ง บาห์เรนเสมอไทยหนึ่งต่อหนึ่ง สิบห้ากันยายนปี สองพันหนึ่ง ไทยแพ้ซาอุดิอาระเบียหนึ่งต่อสาม วันที่ยี่สิบสองกันยายนปี สองพันหนึ่ง อิรักเสมอไทยหนึ่งต่อหนึ่ง วันที่ห้าตุลาคมปี สองพันหนึ่ง อิหร่านชนะไทยหนึ่งต่อศูนย์ วันที่สิบหกตุลาคมปี สองพันห หนึ่ง ไทยเสมอบาเรน หนึ่งต่อหนึ่ง และวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม ปี สองพันหนึ่ง ซาอุดิอาระเบียชนะไทยไป สี่ต่อหนึ่ง ต่อมาก็จะเป็นฝั่งฝั่งโค้ชซิโก้นะครับ เกียรติศักดิ์เสนาเมือง เจ็ด นัด มิรวรรณ รายวัฒน์ สาม นัด ซึ่งผลงานทีมชาติไทยฟุตบอลโลกปี สองพันสิบแปด รอบคัดเลือกโซนเอเชีย รอบ สิบสอง ทีมสุดท้าย งานนี้ก็จะมีวันที่ หนึ่ง กันยายน ปี สองพันสิบหก ซาอุดิอาระเบียชนะไทย หนึ่งต่อศูนย์ วันที่ หก กันยายน ปี สองพันสิบหก ไทยแพ้ญี่ปุ่นไป ศูนย์ต่อสอง วันที่ หก ตุลาคม ปี สองพันสิบหก ยู เอ อี ชนะไทยไป สามต่อหนึ่ง วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม ปี สองพันสิบหก อิรักชนะไทยไป สี่ต่อศูนย์ วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน ปี สองพันสิบหก ไทยเสมอออสเตรเลีย สองต่อสอง วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม ปี สองพันสิบเจ็ด ไทยแพ้ซาอุดิอาระเบียไป ศูนย์ต่อสาม วันที่ สิบแปด มีนาคม ปี สองพันสิบเจ็ด ญี่ปุ่นชนะไทยไป สี่ต่อศูนย์ วันที่ สิบสาม มิถุนายน ปี สองพันสิบเจ็ด ไทยเสมอ ยู เอ อี หนึ่งต่อหนึ่ง และวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม ปี สองพันสิบเจ็ด ไทยแพ้อิรัก หนึ่งต่อสอง สุดท้ายวันที่ ห้า กันยายน ปี สองพันสิบเจ็ด ออสเตรเลียชนะไทยไป สองต่อหนึ่ง ส่วนทางฝั่งทางปาร์คฮังซอกุนซือทีมชาติเวียดนามนั้นลงคุมทีมทั้งหมด แปด นัด ผลงานทีมชาติเวียดนามฟุตบอลโลกปี สองพันสิบแปด รอบคัดเลือกโซนเอเชีย รอบ สิบสอง ทีมสุดท้าย วันที่ สอง กันยายน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซาอุดิอาระเบียชนะเวียดนามไป สามต่อหนึ่ง วันที่ เจ็ด กันยายน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เวียดนามแพ้ออสเตรเลียไป ศูนย์ต่อหนึ่ง วันที่ เจ็ด ตุลาคม จีนชนะเวียดนามไป สามต่อสอง วันที่ สิบสอง ตุลาคม โอมานชนะเวียดนามไป สามต่อหนึ่ง วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน เวียดนามแพ้ญี่ปุ่นไป ศูนย์ต่อหนึ่ง วันที่ สิบหก พฤศจิกายน เวียดนามแพ้ซาอุดิอาระเบียไป ศูนย์ต่อหนึ่ง วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม ออสเตรเลียชนะเวียดนามไป สี่ต่อศูนย์ และวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ เวียดนามชนะจีนไป สามต่อหนึ่ง นี่ก็เป็นการพูดถึงการเข้ารอบของทีมชาติไทย และการเข้ารอบของเวียดนามนะฮะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เอ เอฟ ซี เผยโฉม สิบเอ็ด แข้งไทยชุดประวัติศาสตร์เอเชีย มีใครกันบ้าง ซึ่งทีมจากสโมสรประเทศไทย เคยจารึกประวัติศาสตร์เอเชียอย่างยิ่งใหญ่มาแล้ว โดยสโมสรธนาคารกสิกรไทยผงาดคว้าแชมป์เอเชีย สอง สมัยซ้อนเลยนะ ในสมัยนั้น โดยช่องทางการโพสต์ของทาง เอ เอฟ ซี Champions League ได้โพสต์ภาพ สิบเอ็ด ตัวจริงชุดประวัติศาสตร์เอเชีย วงการฟุตบอลไทย ซึ่งสโมสรธนาคารกสิกรไทย ชุดคว้าแชมป์เอเชียในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ ประกอบไปด้วย วรวุฒิศรีมะคะ จตุพรประมลบาน นิพจน์มารนนท์ วิมลเนียมวรนุช โยธินโภคาปกรณ์ สัจจาสิริเขต คันชิตดอกไม้คลี่ สุรชัย จตุรพัฒน์พงศ์ สิงห์โตทวี สะสมพบประเสริฐ และก็ทวันธรรมนิยาย นะผมเป็นว่างานนี้นะฮะ เป็นการพูดถึงประวัติศาสตร์เอเชียที่ไทยนั้นเคยได้สองสมัยซ้อน ถือว่างานนี้ไม่ธรรมดาจริง และนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย บายมาโน่โปกิ้งสไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ